สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ช่องจ๊ะเอ๋ที่รักทุกๆคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยวันนี้วันที่อะไรแล้ววันที่15เนาะ เป็นวันสุดท้ายแล้วไหม13 14 15ใช่เป็นวันสุดท้ายแล้วสงกรานต์แถวๆบ้านพี่ๆน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะคึกครื้นหรือเปล่าหลังจากที่ห่างหายจากการเล่นสงกรานต์มาหลายปีเนาะ เอาวันนี้นะคะ เอ๋จะมาเล่าความฝันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังนี่ คือความฝันเนี้ยมันค่อนข้างชัดเจนเนาะแต่ก็ไม่รู้นะ อันนี้ผิดถูกอย่าโทษกันนะคือเอามาแบ่งปันเฉยๆนะคะ คือความฝันเนี่ยฝันเมื่อตอนต้นเดือนแล้ว เอ๋อะฝันว่า คือไปงานที่ไหนไม่รู้อะไปกับแฟนแล้วก็ไปกับแม่ แล้วทีเนี้ยในที่ที่ตรงนั้นอะ มันจะมีวัยรุ่นอยู่ประมาณ 3-4 คนในระหว่างนั้นอะแม่แกกำลังเลือกลอตเตอรี่ใบหนึ่ง แล้ว ในระหว่างที่แกกำลังเลือกเนี่ย มันก็มีแบบ มีวัยรุ่นคนหนึ่งอะ มัน เอาปืนมา แล้วมันก็มาจ่อยิงมาทางฝั่งพวกเอ๋นะ แต่ พอมันยิงมามันไม่โดนเอ๋มันไม่โดนแฟน แต่มันโดนแม่เอ๋มันยิงที่หัวเลยค่ะ แม่เอ๋ก็เสียชีวิตในขณะที่ถือลอตเตอรี่ใบนั้นซึ่งตอนที่ถือลอตเตอรี่ใบนั้นอะที่แกซื้อได้อะแกดีใจมากเลยแกบอกว่าเนี่ยอยากได้เลขนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเอาไปเล่าบอกพวกป้าอะไรในความฝันนะ แล้วในความฝันนั้นนะคือแบบ ร้องไห้เสียใจหนักมากเพราะว่าแม่เสียอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตื่นมาดูทำนายฝัน ก็เลยบอกว่า ถ้าฝันว่าร้องไห้เนี่ยจะมีโชค ก็เลยลองเอามาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังเผื่อว่าใครสนใจเลขนี้ก็จะได้ซื้อตามเนาะซึ่งเลขในความฝันที่แม่ดีใจอะที่แกได้มาเนี่ย เลขนั้นก็คือเลข <laughs> ไม่รู้จะเดาทำไมเนาะทำไมจะต้องทำใบอย่างนี้เนาะเลขนั้นก็คือเลข78ค่ะทุกคน ซึ่ง มันเป็นความฝันที่แบบจำได้อะแล้วคือ พอหลังจากที่ตื่นมาก็ วันนั้นไปซื้อหวยลาวหวยลาวก็ไม่ออก ก็เลยว่ามันอาจจะออกรัฐบาลไทยก็ได้เนาะก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องทุกๆคนเนี่ยซื้อติดเอาไว้บ้างนะคะเลข78ส่วนเอ๊ะบางคนไม่รู้จักตีความฝันเนาะ ถ้าใครอยากรู้อายุแม่ด้วยเนี่ยก็คือแม่เกิดพ.ศ. 2506นะคะ06เนาะ2506 เกิดวันที่ 3/03 นะคะ ก็ลองเอาไปซื้อติดดูเนาะอันนี้ก็ แต่ว่าในความฝันเนี่ยคือเลข78เนี่ยเด่นชัดมากเลยนะคะทุกคน ถ้ายังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ วันนี้เอเอาความฝันของตัวเองมาแบ่งปัน หวังว่าพวกเราจะมีโชคไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ